อันนี้เป็นทางเดินเข้าไป ด้านในเนี่ยเป็นรอบหนังเต็มเลยเห็นปะข้างนี้ฝุ่นเขอะเลยครับ อันนี้เป็นโอ้โห1987ครับทุกคนคุณอนันดาเอเวอริงแฮม เฮ้ยหน้าอย่างเด็กเกมแมนยูสมัยก่อนเล่นได้ดุดันเพราะคนนี้นะฮะปีพ.ศ. 2546นะฮะทุกคน อะไรอ่ะเหมือนโบราณสถานอะไรสักอย่างอ่ะดูเห็นปะ มีอะไรปะวะ นี่นะ เราจะให้ดูข้างในกันก่อนว่าเป็นยังไงนะทุกคน นี่ อันนี้ห้องน้ำนะครับทุกคนเห็นปะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ ตึกร้างนะครับเป็นร้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกเป็นร้าน เกี่ยวกับจานดาวเทียมนะครับเป็นร้านรับติดตั้งจานดาวเทียมซึ่ง ผมต้องบอกเลยครับว่า เป็นร้านที่ยิงยาวมาตั้งแต่ยุค 90 แน่นอนนะครับสำหรับการ มาสำรวจที่นี่นะเดี๋ยวจะขึ้นไปสำรวจด้านบนกันว่ามีอะไรนะครับวันนี้ผมมาเปิดคลิป ในห้องน้ำทุกคน ผมอยากให้ทุกคนได้ feel ห้องน้ำนะผมเลยเข้ามาในห้องน้ำนะฮะให้ทุกคนได้ดูนะนี่ นะครับได้ feel มากนะครับผมแล้วคือทุกคนดูนะ ข้างนอกมีหุ่นเว้ยดูดิเนี่ยตอนเข้ามาผมโคตรตกใจเลยอะ เห็นปะ เป็นหุ่นคล้ายๆหุ่นลองชุดนะทุกคน นะครับขึ้นไปสำรวจกันเลยครับไม่เสียเวลานะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะ ดูนะครับทางขึ้นนะทุกคน ทางขึ้นแบบ เหมือนกับเป็นอาคารที่เก่ามากๆนะฮะตอนนี้คือปิดร้างมาเก่าสุดๆนะครับ ไม่มีทรงแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีกั้นสังกะสีนะฮะบริเวณด้านล่างเนี่ยมีกั้นสังกะสีไว้เห็นไหม แล้วก็ข้างบนเป็นตีเป็นห้องครับผมได้เช็คมาแล้วนะว่าสถานที่แห่งนี้คือชั้นบนครับเป็นชั้นที่แบ่งห้องให้กับพนักงานที่รับติดตั้งจานดาวเทียมครับมาอยู่อาศัยและพักกันที่นี่ครับทุกคนนะครับคือพูดง่ายๆคือไม่ใช่บ้านที่ไว้สำหรับอยู่อาศัยแค่เฉพาะเจ้าของกิจการนะอันนี้เป็นร้านที่เป็นร้านจริงๆครับแล้วก็ให้เขาเรียกว่าเป็นพนักงานเข้ามาอยู่นั่นเองนะฮะก็เลยกั้นแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะผมเดี๋ยวปิดแมสนิดนึงครับ วางไว้ก่อนนะครับ ปิดแมสหน่อยนะครับ จะไปสำรวจกัน เอาละ ไปสำรวจกันเลยนะครับ ห้องเนี่ย จะซอยเป็นประตูเข้าไปตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นปะ ยิงยาวตรงเข้าไปครับเห็นไหม แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าซึ่งประตูมันเหมือนจะไม่ได้อยู่ตัวแล้วครับ เนี่ยประตูมันเขาเรียกว่า เหมือนโดน ใครมาลื้อดึงออกไปครับแล้วก็เหมือนมาวางพิงเอาไว้เฉยๆแล้วอันนี้น่าจะเป็นโอ้โหนี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นห้องแต่งตัวป่ะใช่ไหม วอชิงตันแอปเปิลโอ้โหเฮ้ย สติกเกอร์ มีอะไรตรงนี้ป่ะวะ ไม่มีอะไรอันนี้เป็นห้องกั้นครับไม่รู้เป็นห้องแต่งตัวหรือห้องเก็บของนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ ไม่แน่ใจเป็นห้องเกี่ยวกับอะไร ยิปซัมนี่ ตัวนี้นี่เป็นพ.ศ. 2547 นะเห็นไหม นี่เขียนปีพ.ศ. ไว้เห็นไหมพ.ศ. 2547 ครับก็ ตรงนี้เคยเป็นร่องรอยของสติกเกอร์ที่แปะนะครับต่างๆนั่นเองแล้วห้องน้ำก็น่าจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในห้องก่อน อันนี้เป็นทางเดินเข้าไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ด้านใน นะครับ ก็ ผมเจอใครเนี่ย ดูดีสดใสเต็มอิ่ม ดีไง Dairy Plus นะครับอันนี้ของ Dutch Mill นะนี่ใครอ่ะ ในโฆษณานี่ใครอ่ะ หน้าคุ้นมากทุกคนเห็นปะ หน้าคุ้นมากเลยอ่ะใครวะ เฮ้ย คือน่าจะเด็กมากอ่ะ คุ้นจริงคุ้นจริงนะครับ แล้วนี่เป็นห้องครับก็คือ อันนี้เป็นห้อง แล้วประตูเปิดตรงไหนวะ แคบชิบเป่งเลย เฮ้ย อะไรสื่อรักอ่ะ คือโปสเตอร์เก่ามากครับแล้วอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดว่าแบทแมนครับทุกคน นะครับผมเกี่ยวยายแมงมุมฮะทุกคน โอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้โหผมเกี่ยวยายแมงมุม ใช่ไหม ผมเดินลุยยายแมงมุมมาเหรอวะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นห้องตันทุกคน อ๋อเป็นประตูอ่ะเป็นประตูแต่ว่าประตู เหมือนเอามาพิงไว้ครับ เมื่อกี้ผมเห็นช่องลอดอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมไปลอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวผมขอลอดอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวลอดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลอดกันตรงนี้ โอเค ได้ไหมวะ โอเคเราเข้ามาอีกฝั่งแล้วนะฮะ ก็จะเป็นเพดานแบบนี้ทุกคนโหโคตรแคบเลยทุกคนที่วางหิ้งไม่รู้วางอะไรนะ อันนี้เป็นเหมือน กระดาษแบบเขาเรียกว่า กระดาษของขวัญสมัยก่อนนะทุกคนที่เป็นรูปกามเทพอ่ะ เนี่ยที่ฮิตกันเห็นปะ เนี่ย ปีพ.ศ. 2500 ประมาณ40นะครับถึง30 ปลายๆเนี่ยนะครับฮิตใช้กันมากเลยแล้วข้างบนนี่เป็นชั้นวางของอะไรสักอย่างนะอ่ะช่วยดูให้หน่อยมีอะไรไหม มีอะไรไหมครับ ไม่มีเนาะ โอเค เอาล่ะเราสำรวจผนังห้องกันนะครับ ตอนนี้ข้างใต้ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลยว่ะ เฮ้ยทุกคน นี่เว้ยเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ครับอันนี้ไม่ได้ครับ นะครับผมนี่หัวหายไปไหนไม่รู้อันนี้เป็นของบอสครับ ผลิตภัณฑ์บอสนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นนูดนะฮะทุกคนเห็นเปล่า เป็นนูดเนี่ย แล้วโดนตัดไปแล้วปีนี้ครับ1996ครับทุกคน เห็นไหมฮะ1996ว่ะ ดูดิปฏิทินเห็นป่ะปี1996อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นของช่อง5เนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนสติ๊กเกอร์แปะครับของช่อง5อันนี้เป็น ยกทรงอะไรสักอย่างครับถูกสุดและดีสุดนะครับนี่เป็นเหมือนดึงมาจากในนิตยสารนะครับมาแปะไว้นะครับปีอะไร ไม่แน่ใจไม่ได้เขียนไว้ครับ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่สมัยก่อนแน่นอนนะครับ เอาล่ะเราเข้าไปดูกันต่อนะครับ สำหรับห้องนี้นะ เฮ้ยผมเจอไอ้นี่ว่ะ หนังสือพิมพ์ทุกคน ดูดิ หนังสือพิมพ์ นี่ฮะปีพ.ศ. 2544ครับทุกคนเห็นไหม เห็นปะ25 พฤศจิกายน 2544ครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่ มีแบบหนังอะทุกคนรอบหนังเว้ยดูดิ เขาเอาไปติดทำไมไว้ข้างบนวะดูดิเห็นปะ เนี่ยเป็นรอบหนังเต็มเลยเห็นปะ แล้วนี่ก็โมโตโรล่าเนี่ยขายเนี่ยเป็นชุดอะไรทีวีชุดคอมจอนูนเนี่ยเห็นปะปี 44เห็นไหมฮะ เนี่ยปี 44เลย นี่กระดาษหนังสือพิมพ์เขาติดไว้ทำไมวะเหมือนกับกั้นห้องกั้นเสียงอะไรปะ สมัยก่อนอะใช่ปะเหมือนกั้นไม่ให้ใครดูอย่างนี้ปะ ไอ้ไม้กระดานนี่มันเป็นรูปหรือมันเป็นไม้วะ อยากรู้อะ อะไรวะเนี่ย ดูดิ ข้างนี้ฝุ่นเขอะเลยครับอีกข้างหนึ่ง เนสเล่อะไรอะ เนสเล่อะไรไม่รู้ทุกคนดูดิเห็นป่ะ ปีอะไรวะ อะไรอะ อันนี้เป็นโอ้โหควัน เดี๋ยวไม่ใช่ควันดิเป็นฝุ่น ไม่รู้แล้วว่าอะไรแล้วครับ นะครับคือไปกันต่อดีกว่านะฮะ สำหรับตรงนี้นะ เฮ้ยผมเจอแบบร่องรอยโปสเตอร์เยอะมากครับนี่ก็เป็นโปสเตอร์อีกชุดหนึ่งนะฮะทุกคน หัวเราะกับชีวิตได้ที่นี่ครับทุกคนเห็นป่ะ นี่เว้ย หัวเราะกับชีวิตได้ที่นี่ครับสิงโกไลฟ์เบียร์นะครับโหยนี่เก่าอ่ะนี่เก่า ฮะแล้วก็อันนี้นะ Batman Begins ครับเห็นป่ะ นี่ Batman Begins อันนี้ก็น่าจะเป็นปฏิทิน วาบหวามนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เขาฉีกไปแล้วอันนี้ใครอะ นาโอโกะนี่ใครครับ นาโอโกะไม่รู้ใครเหมือนกันนะฮะ เป็นปฏิทินหรือเปล่านี่ปฏิทินครับ นะฮะปี ไม่ได้แจ้งไว้ว่าปีอะไรนะครับไม่ได้แจ้งไว้ว่าปีอะไรแต่ที่แน่ๆมี www แล้วครับ www.tagracing.com นะครับ hotline นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นของโชเนนไทยครับนี่ เป็นของโชเนนไทยแล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกับทีวีอะไรเนี่ย ทีวี วิววิวอะไรหรือเปล่าทีวีวิวอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งอันนี้โคตรเก่าเลยทุกคนดูดิ1987เว้ย <laughs> โคตรเก่าเลยอะ1987ครับทุกคน ไปฉีกมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย1987ก็มาแล้วครับตอนนี้ นะฮะ เยี่ยอี้ผิงใช่ไหม ใช่ไหม เยี่ยอี้ผิงหรือเปล่าใช่ไหม ATV อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเห็นปะแล้วนี่ก็เนี่ยฮะปี1987เหมือนกันปฏิทินนะฮะอันนี้เป็นโนริโกะนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาแถมสมัยก่อนแบบว่าเป็นปฏิทินอย่างเงี้ยหรอ เป็นปฏิทินแบบในนิตยสารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน เฮ้ยประตูนี้คือมีร่องรอยอารยธรรมเยอะมากครับแล้วก็อันนี้นะเป็น อะไรที่มันถูกลอกออกไปแล้วทุกคนน่าจะตัดมาจากหนังสือพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ชั้นนี้ก็เด่นกันนะ ชั้นนี้ก็เด่นกันอันนี้เป็นประตูเว้ยแล้วนี่เคยเป็นกรประตูอยู่นะโดนล็อกโดนอะไรออกนะทุกคนเห็นไหมนี่เป็นกรประตูเลย นะครับ ประตูนี้โอเคเลยอ่ะ คือห้องตอนนี้โล่งโจ้งเลยทุกคน เดินมาไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิเห็นป่ะ ไม่มีอะไรเลย นะฮะแล้วถ้าผมดับไฟไปนะทุกคน ดูไม่ได้เลยทุกคนบอกเลย ถ้าผมดับไฟไปนี่แบบมองไม่เห็นอะไรเลยครับ นะฮะ ลองดูนะ นี่นะ นี่ฮะผมให้ดูเลยมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยมืดตื้อเลยเว้ย <laughs> มืดจริงมืดจริงนะครับ ตอนนี้เวลาเนี่ยเราเข้ามาประมาณ 6:57 น.หรือประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะทุกคนเกือบทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปสำรวจชั้นบนนะครับ อันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับชั้นนี้ประมาณนี้สำหรับห้องพักคนงานนะทุกคนนี่เป็นห้องพักคนงานนะครับ ห้องพักคนงาน ผมไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ไม้ฝุ่นเยอะมากครับ โอเค มาตามกันมานะฮะ นี่นะทุกคน อันนี้เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วเป็นประตูนะครับแล้วก็เป็น ผลไม้แอปเปิลอะไรสักอย่างซึ่ง นี่เป็นห้องน้ำเว้ยโหโคตรเลยดูห้องน้ำดิ ห้องน้ำแบบนี้ ทุกคน นี่ไงเขาเขียนว่าห้ามอาบน้ำใกล้ประตูครับทุกคนเห็นป่ะ นี่คือบ่งบอกว่ามีเป็นห้องน้ำรวมครับ แล้วนี่คือแบบโอ้โห แบบว่า ส้วมนี่คือสูงมากอะทุกคนดูดิ โอ้โหแล้วนี่ไม่ได้แบบ ล้างไม่นานมากอะทุกคนดูดิเห็นป่ะ ใยแมงมุมเต็มเลยเว้ย เอาล่ะทุกคนเราจะลองขึ้นไปข้างบนกันดูนะครับ นี่เราเจอ ซันซิลนะครับทุกคน ซันซิลอันนี้พศอะไรก็ไม่รู้ฮะ นี่ฮะไม่น่าใช่ปัจจุบันนะผมว่านะ2006ครับ2006ครับทุกคน ปีอะไรวะ2006 4อะไรวะ ยังหลัก4อยู่นะทุกคน ไม่แน่ใจ ดูชั้นนี้ครับ ดูชั้นนี้ซะก่อนครับทุกคน ได้เลยว่ะเฮ้ย ต้องขออภัยถ้าไม่เจอของยุค90ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะผมเข้ามาสำรวจผมไม่รู้จริงๆว่าที่ไหนมีที่ไหนไม่มีนะ อันนี้ขออภัยเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอแอปซอฟต์บาร์ครับเป็นเด็กนะฮะเมื่อกี้ที่ insert ให้ดู เอากล้องถ่ายให้ดูไปแล้วนะฮะดูนะนี่ แอปซอฟต์บาร์พศอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับติดไว้บริเวณนี้แล้วอันนี้เป็นตึกอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยลองดู นี่เหมือนเป็นอะไรอ่ะ ช่วยดูแล้วบอกทีฮะคืออะไรนะฮะ เป็น magazine อะไร มาร์ทไรเดอร์ magazine ไบอะไรสักอย่างนะครับ นี่ฮะ ผมสำรวจให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรยังไง นี่ เอาล่ะนะครับข้างบนก็จะเป็น ข้างบนเป็นด่านฟ้าแล้วเว้ยทุกคน ข้างบนเป็นด่านฟ้าแล้วนะ อันนี้เราเข้าไปในห้องนะครับทุกคน มีอะไรปะวะ เฮ้ยผมเจอนักบอลเต็มเลยอะ ผมเจอนักบอลเต็มเลยว่ะ นี่ครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไหนๆก็มาแล้วสำรวจให้ทั่วนะครับ โอ้โหเฮ้ยอยากจงอยากใจขึ้นเต็มเลยดูดิเห็นปะ อยากจงอยากใจขึ้นเต็มเลย โอ้โหเฮ้ยบันไดยังอยู่อ่ะคิดดูดิ อันนี้ผมเชื่อว่าตอนที่มีคนงานอยู่น่าจะเป็นคนงานก่อสร้างอะไรสักอย่างครับทุกคนนะฮะที่มาอาศัยอยู่ที่นี่นะ เนี่ยดูดิเห็นปะ ผมว่าน่าจะใช่ครับ แล้วนี่บันไดเอาไว้ทำงานก่อสร้างครับทุกคนหรือว่าไปเกี่ยวกับพวก ไอเขาเรียกว่า จานดาวเทียมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยทุกคนไม่แน่ใจจริงๆนะฮะ หุยข้างหลังเต็มเลยว่ะ เป็นรูปครับทุกคนเห็นเปล่าเนี่ย ใครอ่ะ ใครอ่ะทุกคนดูดิ อย่าบอกว่า พี่ตุ๊กหรือเปล่าพี่ตุ๊กดวงตาตุงเปล่า เฮ้ยสาวมากทุกคน แล้วนี่ใครอ่ะ บัดดี้คืออะไรอ่ะรองเท้าบัดดี้เหรอ ดูดิ อะไรอ่ะทุกคนดูดิ ยี่ห้อนี้รู้จักป่ะครับรองเท้าบัดดี้ฮะ ดูดิเห็นป่ะบัดดี้บัดดี้ เป็นรองเท้าใส่ครับแล้วมีพรีเซนเตอร์นะครับเป็นผู้หญิงสาวนะครับ อันนี้ใครอ่ะอันนี้โฆษณากระเป๋า สุดสัปดาห์ครับอันนี้เป็นคุณเต๋าป่ะคุณเต๋าสโรชาใช่ไหม ดูให้หน่อยครับใช่เปล่า แล้วนี่เป็นภาพธรรมชาติครับเป็นนกอะไรสักอย่างนะเอามาติดไว้ตรงนี้นะครับข้างล่างนี่ใครวะ เดี๋ยวข้างล่างนี่ ดูนิดนึงอนันดาเอเวอริงแฮม กับเชสเลอร์นะครับ ใครอ่ะเฮ้ยอนันดามาเวอร์ชั่นแบบเด็กมากทุกคนดูดิ <laughs> คุณอนันดาเอเวอริงแฮม เฮ้ยหน้าอย่างเด็ก เห็นเปล่า เสียงตุ๊กแก ได้ยินเสียงตุ๊กแกเปล่า เสียงตุ๊กแก แล้วนี่อะไรวะ เหมือนเป็นร่องรอยคนงานก่อสร้างครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น ฟุตบอลครับ เป็นห้องของช่างแน่นอนผมบอกเลยนะครับแต่ก่อนช่างที่รับติดตั้งเนี่ยน่าจะดูกีฬาครับแล้วดูนะฮะรอยคีนทุกคนเห็นป่ะ รอยคีนทุกคน รอยคีนเวอร์ชั่นนี้ครับโหดแน่นอนผมบอกเลยนะครับ คือเกมแมนยูสมัยก่อนเล่นได้ดุดันเพราะคนนี้นะฮะผมบอกเลยนะถึงพริกถึงขิงครับรอยคีนผมบอกเลยอันนี้เป็น บุคคลที่ผมชอบมากนะสำหรับแมนยูทำให้เกมลุกนี่ดูแบบโคตรโคตรดุอ่ะเนี่ยคนเนี้ยแล้วก็เป็นจากเจาะเกมนะทุกคนเห็นปะนี่เป็นโปสเตอร์จากเจาะเกมครับแล้วอันนี้เป็นกูตีนะฮะจากเรอัลมาดริดนะฮะกูตีเรอัลมาดริดนะฮะอันนี้อะไรวะอันนี้โดนฉีกไปแล้วครับทุกคนนะฮะขอดูนิดนึงนี่ใครโรนัลโดสมัยหนุ่มๆทุกคน โปรตุเกสนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยนี่ห้องนอนของผู้ชายแน่นอนผมบอกเลยนี่ใครอ่ะ กาก้าเว้ย อินเตอร์มิลานครับดู โอ้โหเฮ้ยโปสเตอร์ในตำนานทั้งเลยน่าจะมาจากหนังสือครับนะฮะหนังสือเจาะเกมพศอะไรวะ2546โอ้โห ทุกคน2546เว้ย สุดว่า โคตรสุดเลยนี่ครับฟิลิปโปอินซากี้ครับเอซีมิลานครับแล้วนี่ใครอ่ะ อ้าวเฮ้ย เจาะเกมเหมือนกันครับนี่ใครอ่ะ นางงามมิตรภาพมิสไทยแลนด์2003ครับคุณพิมพ์ชนกครับใบเฟิร์น ใบเฟิร์น คุณใบเฟิร์นนี่เฮ้ย ใบเฟิร์น ใช่ลูกของคุณจตุรงค์มกจกป่ะใช่ป่ะคุณจตุรงค์ป่ะใช่ป่ะ เคยได้นี่เคยได้มิสเนี่ยฮะนางงามมิตรภาพมิสทีนไทยแลนด์ทุกคน อันนี้ผมไม่รู้เลยครับผมไม่รู้เลยอันนี้จอเกมนะครับทุกคนเห็นป่ะ นิตยสารจอเกมแล้วมีเป็นหนังสือพิมพ์ครับเต็มเลยเห็นป่ะติดตรงผนังเนี่ยดูดิ ทุกคนดูนะครับติดนานขนาดไหนนะผมบอกเลยตั้งแต่พ.ศ. 2546นะฮะดูหนังสือพิมพ์นะ นี่ฮะ โอ้โหร่องรอยอารยธรรมเยอะมากผมบอกเลยแล้วก็ห้องนี้บ่งบอกว่าเป็นห้องของผู้ชายแน่นอนครับเพราะว่าที่ติดนี่เป็นเกี่ยวกับกีฬานะทุกคนแล้วก็อันนี้นิตยสารคมชัดลึกครับปีพ.ศ. 2546นะทุกคนเห็นไหมก็จะมีข่าวคราวต่างๆครับที่ติดไว้เนี่ยคุณโดนัทเห็นไหม อะไรดูนัทอะไรลูกรักคุณแดงอะไรสักอย่างนะฮะเห็นปะ ยันบีมโก้อะไรเนี่ยฮะ เนี่ยอันนี้เป็นนิตยสาร soccer นะฮะใช่ปะสปอร์ตพูป่ะ อะไรวะ สปอร์ตแมทนะฮะนิตยสารสปอร์ตแมทนะฮะทุกคนอันนี้คือผมเชื่อว่าเป็นห้องนอนของผู้ชายแน่นอนครับ ห้องนอนของผู้ชายแน่นอนเป็นช่างอะไรฮะและอันนี้นะฮะเป็น อะไรเนี่ย อันนี้เป็นสแตมป์ป่ะ ใช่ไหมเป็นสแตมป์เนี่ยดูดิเห็นป่ะ เป็นสแตมป์ต่างๆที่เป็นลายโปสเตอร์นะฮะอันนี้ลุกคาดนะครับอันนี้เป็นข่าวล่ากีฬา อะไรสักอย่างหนังสือพิมพ์ครับติดเต็มเลยดูดิอันนี้ เช่าพงเช่าพระขายด่วนนะฮะแล้วนี่เป็นกระดาษห่อของขวัญก็เอามาติดครับทุกคนติดหมดเลยครับทุกคน <laughs> กำแพงแบบ คือจริงๆกำแพงมีติดเยอะมากครับแต่ว่าหลงเหลือแค่นี้นะทุกคนผมบอกเลย หลงเหลือแค่นี้ว่ะ ฝั่งนี้ก็มีว่ะดูดิ รูปเดียวกันเลยอะสงสัยเชียร์แมนยูเปล่า เนี่ยฮะทุกคน ดูดิ รอยคีน นะครับดูฮะ โอ้โหเฮ้ย นี่ใครอ่ะ นี่ใครวะ จากอิตาลีอ่ะ ใครอ่ะ นี่คนนี้ใครวะเดี๋ยวนะยูเวนตุสยูเวนตุสไอผมจำได้คนนี้ชื่ออะไรนะ นึกชื่อไม่ออกกระทันหันครับทุกคน ผมนึกชื่อไม่ออกว่ะเดี๋ยว <laughs> มันคิดไม่ทันจริงๆครับทุกคนผมบอกเลยฮะลองมาอยู่ในนี้ดูนะผมคิดไม่ทันว่ะ ช่วยบอกหน่อยนะเขาคือใครนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนค่อนข้างจะวังเวงพอสมควรครับสำหรับการเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะผมบอกเลย โคตรโคตรวังเวงน่ากลัวมากครับ คือของยุค 90 ไม่ค่อยมีครับแต่มีเป็นแนวแบบโปสเตอร์สติ๊กเกอร์ต่างๆที่แปะนะครับเนี่ยดูดิเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ต่างๆแปะแล้วนี่อะไรวะเฮ้ยค่าอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ มีรูปหัวกะโหลกไขว้ครับเนี่ยเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วมีกระดูกแล้วเขียนว่าฆ่าครับคืออะไรอ่ะ แล้วดูดิเป็นรูปหัวใจ อะไรอ่ะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า รักอะไรอ่ะผิดหวังความรักเปล่าวะ ผิดหวังความรักเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมมูฟดีกว่าครับอันนี้อะไรอ่ะดูหน่อย มีเสียงอะไรวะ แต่มีเสียงตุ๊กแกแล้วหนึ่งแน่นอนนะครับเสียงตุ๊กแกแน่นอน นะครับแล้วดูที่พื้นนะทุกคนอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ซองขนมครับทุกคน รสไก่ อันนี้ใหม่เก่าทุกคนช่วยดูหน่อย เนี่ยฮะอาโทริครับขนมรสไก่ต้นตำรับครับ นะฮะอันนี้เป็นขาไก่นะฮะซึ่งไม่รู้เป็นยังไงอันนี้เป็นแม็กเซลครับทุกคน <laughs> นี่ฮะ แม็กเซลครับแล้วเป็นแผ่นดิสนะฮะทุกคนเป็นซีดีเป็นดิสต่างๆนะอยู่นี่นะทุกคนเห็นปะเออว่ะ เออได้ ก็ยุคสมัยก็พอได้อยู่ครับทุกคนนะฮะห้ามอะไรอ่ะห้ามเล่นการพนันไม่ว่าทุกกรณีใดๆทั้งสิ้นเจ้าของบ้านจะไม่รับผิดชอบ เออว่า ผมบอกเลยครับ นี่ฮะ เห็นเปล่า ห้ามเล่นการพนันในบ้านหลังนี้นะไม่งั้นเจ้าของบ้านไม่รับผิดชอบแสดงว่าที่นี่นะฮะเป็น เหมือนกับที่ให้เช่าบ้านด้วยเปล่าวะ ผมว่าน่าจะใช่นะ เออ แล้วดูดิทุกคนดูปูนนะฮะ นี่เหมือนร่องรอยอะไรรู้ไหมฮะ เหมือนแบบ เหมือนโบราณสถานอะไรสักอย่างอะดูเห็นปะ อิฐมอนทุกคน ล่ออิฐมอนเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มาแล้วเจอซากร่องรอยอารยธรรมนะครับเป็นอิฐมอนทุกคนเห็นปะ เออว่ะแล้วนี่มันเป็นรูอะไรวะเนี่ยเขาทำไว้ทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เขาทำไว้ทำไมทุกคนบอกหน่อย นะครับเอาละเราจะลงกันแล้วนะทุกคน เราจะลงละ อย่ามีอะไรหล่นลงมานะครับขอเลยนะอย่าเพิ่งมีอะไรหล่นลงมานะ ผมขออนุญาตเดินลงช้าๆนะไม่อยากจะเหวอครับทุกคน นะฮะ นี่ปีอะไร2544ครับทุกคนเห็นปะหนังสือพิมพ์นี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับอันนี้ชุดดีมทรีมปะ ใช่ไหม ดีมทรีม นี่ฮะแทมเบลินธนสุการนะครับทุกคนเห็นปะคุณแทมเบลินอันนี้อุทยานบ้านกลางเมืองนะครับเป็นสปอนเซอร์ขายนะครับ เนี่ยอันนี้อยู่ด้วยกันแน่นอนครับห้องน้ำนะครับสะอาด ถ้าเรารักษาช่วยกันรักษาความสะอาดนี่คือเจ้าของบ้านเป็นคนเขียนแน่ครับแล้วก็คนที่มาเช่าอาศัยอยู่ก็คือน่าจะมาจาก ในที่ต่างๆนะมาขอเช่าอาศัยอะไรเงี้ยครับทุกคน แล้วก็ ไม่รู้มาเช่าอาศัยหรือเป็น ห้องพักคนงานด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมว่าน่าจะแบ่งเป็นห้องซอยเช่ามากกว่านะจากการที่สำรวจมานะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยประวัติเดิมเนี่ยที่ผม ล่วงรู้มาก็คือเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่ามี ทำเกี่ยวกับจานดาวเทียมนะครับเป็นจานรับสัญญาณโทรทัศน์เนี่ยสมัยตั้งแต่ยุค 90 เลยครับสำหรับพื้นที่ด้านล่างแล้วข้างบนน่าจะเป็นการกั้นห้องให้คนมาเช่ามากกว่านะผมว่าไม่น่าจะใช่แบบให้คนงานมาพักอาศัยป่ะใช่ไหม ดูห้องดิยิงยาวเข้าไปเห็นป่ะเนี่ย โคตรหลอนเลยดูเห็นป่ะทางแคบๆแล้วเมื่อกี้ผมเกี่ยวใยแมงมุมมาที่หัว <laughs> ทุกคนผมเดินเข้าไปทำไมวะผมไม่รู้มันมีทางไปได้หรือเปล่าก็เลยเดินเข้าไปนะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการสำรวจบ้านร้างนะครับอันนี้มันมีแค่ทั้งหมด3ชั้นเองทุกคนผมบอกเลยฮะมันก็จะค่อนข้าง เร็วนิดนึงนะฮะในการสำรวจนะแต่ข้างบนของก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ ถือว่าเด็ดอยู่ครับ นี่ฮะผมลงมาบริเวณด้านล่างแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ด้านล่างนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการสำรวจบ้านหลังนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการสำรวจยุค 90 นะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการสำรวจยุค 90 วันนี้ก็หากชอบนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับการสำรวจบ้านอย่างยุคพูดพัน <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย